สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV News ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ พบกับดิฉัน จุฑามาศเพชรอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ อัยการสูงสุดมอบเกียรติบัตรแก่กรรมการการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการพัฒนาสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา ณ ห้องประชุมบ่อฝ้าย สอง โรงแรมดุสิตธานีหัวหิน อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี นายไพรัตน์พรสมบูรณ์สิริ อัยการสูงสุด ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีมอบเกียรติบัตรแก่กรรมการ มีส่วนร่วมของประชาชนในการพัฒนาสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พร้อมกล่าวให้โอวาทและกล่าวขอบคุณ โดยมีร้อยตำรวจเอกธราทิพย์เพ็งบุญชู อัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมาย และการบังคับคดีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ประธานกรรมการสคชจกล่าวรายงาน นางสาวสุชาริตา รำจวนจร อัยการจังหวัดประจำสำนักงานอัยการสูงสุด กรรมการสคชจ และนางสาวธาริกาศรีเนตร ผู้อำนวยการสำนักอำนวยการเลขานุการสคชจ ร่วมให้การต้อนรับ จากนั้นประธานในพิธีได้มอบเกียรติบัตรให้แก่กรรมการการมีส่วนร่วมของประชาชนในการพัฒนาสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นกรรมการการมีส่วนร่วมของประชาชนในการพัฒนาสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ตามคำสั่งที่ สามสิบ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีวาระการดำรงตำแหน่งครั้งละ สอง ปี นับแต่ได้รับแต่งตั้งจำนวน ห้า ท่านดังนี้นายณัฐภูวนัยจารุเพ็ง นายณัฐิพัฒน์เอี่ยมเมือง นายทัทันพุทธรัศสุ นายเชิดชัยสุธรรมารักษ์ และนายทศพรชวนพิน ทั้งนี้สำนักงานอัยการสูงสุดได้ดำเนินการโครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในการพัฒนาสำนักงานอัยการจังหวัด เพื่อเป็นการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในการพัฒนาสำนักงานอัยการสูงสุด ส่งเสริมการปกครองในระบอบประชาธิปไตยของประเทศไทย ให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศโดยยึดคนเป็นศูนย์กลางของการพัฒนาและให้ความสำคัญกับการใช้กลไกประชารัฐที่เป็นการรวมพลังขับเคลื่อนจากทั้งภาครัฐ เอกชน ประชาชน อีกทั้งยังเป็นการสร้างธรรมาภิบาลที่ให้ประชาชนมีส่วนร่วมรับรู้และเสนอความเห็น เพื่อให้สามารถบริหารงานภายใต้บริบทอำนาจหน้าที่ของสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ อยู่บนหลักธรรมาภิบาลและประชาธิปไตย เป็นที่เชื่อมั่นของประชาชน รวมทั้งประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรับทราบและเข้าใจบทบาทหน้าที่ตามกฎหมายของสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมาย และการบังคับคดีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ตลอดจนแนวทางหรือวิธีการเบื้องต้นในการติดต่อราชการกับสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมาย และการบังคับคดีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และเข้ามามีส่วนร่วมแสดงความคิดเห็นต่างๆเกี่ยวกับการพัฒนาในส่วนที่ไม่เกี่ยวกับงานอรรถคดีของพนักงานอัยการได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด จับลุงเร่ร่อนพยายามตุ๋ยสามเณรค่ะ วันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรสามร้อยยอด ได้รับแจ้งจากนายอุดมพมรผล ว่าควบคุมผู้ก่อเหตุอนาจารสามเณรไว้ได้ที่วัดหุบตาโคตรหมู่ที่ เจ็ด ตำบลสามร้อยยอด อำเภอสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้เดินทางไปตรวจสอบ เมื่อไปถึงพบนายทรงชัยชื่นชอบบุคคลไม่มีสถานะทางทะเบียนราษฎร์ อายุ หกสิบสอง ปี ถูกควบคุมตัวไว้ สอบถามนายอุดมพมรผลผู้ควบคุมตัวให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า เมื่อเช้านี้ขณะตนกำลังกวาดลานวัดตนได้ยินเสียงเด็กร้องเรียกขอความช่วยเหลือ ตนจึงรีบวิ่งไปดูพบนายทรงชัยชื่นชอบ ทราบชื่อสกุลภายหลังกำลังใช้กำลังฉุดกระชากและล้วงจับอวัยวะเพศของสามเณรอยู่ ตนจึงเข้าไปให้ความช่วยเหลือและควบคุมตัวผู้ก่อเหตุไว้ได้ และแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจมาตรวจสอบ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงสอบถามนายทรงชัยผู้ก่อเหตุ ให้การรับว่าเมื่อเช้านี้ตนเก็บขยะอยู่ที่บริเวณวัด พบสามเณรเดินผ่านมาทำให้มีอารมณ์ทางเพศ จึงใช้กำลังจับอวัยวะเพศกระชากแขนสามเณรหวังพาเข้าไปที่ลับตาคน เพื่อล่วงละเมิดทางเพศ แต่เณรส่งเสียงร้องเรียกให้คนมาช่วย จนถูกควบคุมตัวไว้ได้ดังกล่าว สอบถามสามเณรผู้เสียหายสองราย ทราบชื่อคือ หนึ่ง สามเณรวรฤทธิ์สงวนนามสกุลอายุ สิบสาม ปี ชาวตำบลสาลาลัย อำเภอสามระยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สอง สามเณรบีนามสมมุติอายุ สิบสาม ปี ชาวตำบลสาลาลัย อำเภอสามระยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงแจ้งข้อกล่าวหาแก่นายทรงชัยให้ทราบว่ามีความผิดฐานกระทำอนาจารแก่เด็กอายุยังไม่เกิน สิบห้า ปี โดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม ซึ่งพฤติการในการกระทำความผิดของนายทรงชัย มีเหตุที่จะออกหมายจับได้ตามปวิอาญามาตรา หกสิบหก วงเล็บ สอง เนื่องจากพฤติการในการกระทำความผิดของนายทรงชัย มีหลักฐานตามสมควรว่านายทรงชัยน่าจะได้กระทำความผิดอาญา และมีเหตุอันควรเชื่อว่าจะหลบหนี หรือจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน ข่มขู่ผู้เสียหายหรือก่อเหตุอันตรายประการอื่น อีกทั้งผู้ก่อเหตุเป็นบุคคลไม่มีสถานะทางทะเบียนราษฎร์ ไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง แต่มีความจำเป็นเร่งด่วนที่ไม่อาจขอให้ศาลออกหมายจับนายทรงชัยได้ ตามปวิอาญามาตรา เจ็ดสิบแปด วงเล็บ สาม และแจ้งสิทธิ์ให้ผู้ถูกจับทราบ ผู้ถูกจับทราบข้อกล่าวหาและสิทธิ์ดังกล่าวดีแล้ว จึงได้ควบคุมตัวนำส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสามระยอด เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป สำหรับเรื่องราวนี้ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าในระหว่างที่กำลังสัมภาษณ์ผู้เสียหายอยู่นั้นก็มีผู้อำนวยการสาวของโรงเรียนแห่งหนึ่งซึ่งอ้างว่าสามเณรที่เป็นผู้เสียหายนั้นเรียนหนังสืออยู่ที่โรงเรียนของตนห้ามให้ทำข่าวถ้าทำข่าวออกไปจะฟ้องให้หมดจากนั้นก็ต่อว่าแม่ของสามเณรว่าห้ามให้สัมภาษณ์แต่แม่ของสามเณรก็ไม่เชื่อฟังโดยต้องการให้เป็นข่าวสร้างความไม่พอใจแก่ผู้อำนวยการสาวคนดังกล่าวมีการพูดขู่ซ้ำอีกว่ารออยู่นะหากออกข่าวจะฟ้องให้หมดแต่ก็ไม่ได้มีเรื่องราวบานปลายแต่อย่างใด และทั้งหมดนี้นะคะคือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวันผ่านทางช่องสีเจียนตึงเคเบิลทีวีหรือทางโซเชียลต่างๆได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV New Cable ที วี หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัดโทร ศูนย์ หก สอง เก้า หก ห้า สอง สี่ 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 สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ